สวัสดีค่ะฮวาหนิงและเต้า Wangsddd Channel ตอนนี้ตัวเดียก็เปิดวาร์ปมาอยู่ที่ฮงแดโซลประเทศเกาหลีใต้แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมในการที่จะบินมาเกาหลีใต้เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรกที่ทุกคนต้องไปทำก็คือทำพาสปอร์ตก่อนนะคะ ถ้าของใครที่แบบเหลือน้อยกว่า หก เดือนหรือ เจ็ด เดือน แปด เดือนอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำให้ไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เลยเนาะ พอได้พาสปอร์ตมาปุ๊บ อย่างที่สองค่อยไปทำ International Vaccine Passport ที่กรมควบคุมโรคก็คือใบเหลืองหรือว่าจะกด ที่เป็น คิว อาร์ ในแบบแอปพลิเคชันก็ได้ ส่วนตัวเดียนทำทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าตอนที่อยู่ที่ไทยอ่ะให้เขาดูเล่มเหลือง แล้วพอตอนที่ส่งเข้าใน Q code ของเว็บเกาหลีอ่ะก็ใส่ไปทั้งหน้าเล่มเหลือง แล้วก็ใส่ไปทั้งโค้ด คือใส่ไปทั้งสองอย่างเลย พอมีเลขพาสปอร์ต มีวัคซีน certificate แล้ว อย่างที่สามนะคะก็คือจองห้องพักแบบที่สามารถ cancel ได้ ทำไมถึงจองห้องพักก่อนที่จะกด K-ETA เพราะว่าในการกด K-ETA เนี่ยจะต้องใช้ที่พักนะคะ ต้องกรอกที่พักที่อยู่ในเกาหลีใต้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ คือถ้าสมมติเราไม่มีเบอร์มือถือในเกาหลีเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นเบอร์มือถือของที่พักถูกไหมดังนั้นควรจะกดจองที่พักก่อน จะได้มีข้อมูลตรงนี้เอาไปกรอกใน K-ETA เพราะว่าถ้าไม่มีข้อมูลตรงส่วนนี้ก็จะกรอกตรงนั้นไม่ได้เนาะ ที่แนะนำให้เลือกแบบที่ cancel ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากรอกไปแล้วเนี่ยจะได้หรือเปล่า จะ approve หรือเปล่า จะได้ไม่เสียเงินไปเปล่าๆ ตรงนี้ก็คืออยากจะบอกทุกคนนิดนึงว่าแนะนำให้กดในช่วงที่ใกล้จะไปจริงๆจะดีกว่ามาก เพราะว่าในช่วงที่มันเพิ่งเปิดอะคนก็กดกันเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วก็ week ต่อมาก็คือเข้า Twitter ไปก็เห็นเขาเขียนกันว่าแบบรอกันนานมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งอะตอนเนี้ยมันก็อยู่ใน scope ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้ว อิงจากประกาศนะคะในเว็บ K-ETA ที่เป็นประกาศจากทางเกาหลีเนาะเขาก็บอกแล้วว่าใกล้วันว่าเดินทางแน่นอนแล้วค่อยไปกด K-ETA เนี่ยเป็นแบบนั้นจะดีกว่า ในส่วนของตอนกด K-ETA ที่อยากจะให้ระวังก็คือ ชื่อนามสกุล เลขพาสปอร์ต วันเดือนปีเกิด พวกเนี้ย ต้องถูกต้องทุกตัว ผิดพลาดไม่ได้เลย เพราะเคยมีคนรู้จักเนี่ย เหมือนเขากดแล้วก็แบบเหมือนมีตัวหนึ่งผิดไปอ่ะ ก็ไม่ได้เลยนะคะ ฝืนบินมาอาจจะโดนส่งกลับประเทศเนาะ ดังนั้นคือเช็คได้ดีนะคะว่าถูกต้องทุกตัวอักษร หลังจากที่ได้ approve K-ETA แล้วก็ไปจองตั๋วเครื่องบิน พอจองตั๋วเครื่องบินได้เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปดูที่พักว่าที่จองไว้อะมัน cover กับวันที่เราเลือกบินไปกลับหรือเปล่า ใดๆก็แล้วแต่นะคะ มาเที่ยวเกาหลี แนะนำให้เลือกที่พักที่สามารถ cancel ได้ก่อนวันที่จะเข้าพักช่วงบ่ายสองหรือว่าเย็นอะไรเงี้ย คือถ้า cancel ได้แบบภายใน ก่อนบ่ายสองของวันนั้นๆที่เราบินมาถึงเลยก็จะดีกว่าเพราะว่าส่วนมากเราก็จะบินกันมาบินกลางคืนแล้วก็ถึงเช้าเนาะถึงเช้าเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเออเราผ่านตมได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงเราจะมี K-ETA approve เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันการันตีว่าเราจะเข้าเกาหลีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะต้องมาดูกันที่ตมอีกทีนึงตมจะเป็นคนตัดสินใจด่านสุดท้ายที่จะบอกเราได้ว่าเราอ่ะจะเข้าเกาหลีได้หรือเปล่าดังนั้นการจองห้องพักแบบที่สามารถ cancel ได้ในวันนั้นก่อนบ่ายสองอะไรเงี้ยก็จะ safe ที่สุดนะคะ จองไปตรวจ pcr ของที่ไทยต้องใช้ผลตรวจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะใครอยากเอาให้ชัวร์เลยก็คือนับจากเวลา landing ถอยหลังไป สี่สิบแปด ชั่วโมงแต่ถ้าอยากเอาให้ชัวร์กว่านั้นก็คือนับเวลา landing บวกด้วยแบบเวลาผ่านตมอะไรเงี้ยสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็อย่างเช่นถ้าเราจะมาถึงวันที่เก้าตอนเจ็ดโมงเช้าเราก็บวกไปเป็นเก้า เก้าโมงเช้าภายในเก้าโมงเช้าที่จะใช้ผลนับย้อนไปเราควรจะไปตรวจ pcr เนี่ยหลังจากวันที่เจ็ดตอนเก้าโมง โอเคทุกคนเข้าใจเนาะแล้วพอได้ผล pcr จากที่ไทยแล้วก็ค่อยเข้าไปกด Q code ของเกาหลีใต้แล้วก็จองคิวในการตรวจ pcr ที่เกาหลีนะคะซึ่งสองอย่างสุดท้าย Q code กับ pcr ที่เกาหลีเนี่ยสองอย่างนี้อยากจะให้ทำหลังจากที่เราสามารถ confirm กับตัวเองได้แล้วว่าเออเราจะสามารถบินได้แล้วนะในวันนั้นจะได้ไม่มีการมาแบบเสียเวลาอะไรทีหลังเพราะว่าในการกรอกสองตัวเนี้ยจริงๆไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากดังนั้นควรจะ make sure ก่อนว่าวันนั้นเราจะบินแล้วนะเราจะแบบโอเคทุกอย่างเป็นไปตาม plan ค่อยมากดสองอย่างนี้เป็นอย่างสุดท้ายพวกนี้ทั้งหมดนะคะก็คือเอกสารที่จะต้องเตรียมมาในการที่จะเข้าเกาหลีใต้และอีกหนึ่งข้อแนะนำที่อยากจะเอามาบอกทุกคนเลยก็คือทุกเอกสารที่ได้ใบตอบรับมาหรือว่าใบกรอกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้ปริ้นออกมาให้หมดเลยปริ้นออกมาทุกอย่างตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินใบตอบรับ K E T A ใบเอ่อ Q code ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใบจองห้องพักใบจองคิวการตรวจ pcr ที่เกาหลีอะไรพวกเนี้ยปริ้นออกมาให้หมดเลยนะคะเพราะว่าพอมาถึงที่สนามบินแล้วจะได้ไม่ต้องมาแบบเลื่อนเลื่อนหาอะไรในโทรศัพท์อีกปริ้นออกมาแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นการรีวิวที่พูดถึงว่าเออจะมาเกาหลีแล้วจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าตอนผ่านตมของที่เกาหลีตอนนี้เป็นยังไงก่อนอื่นบนเครื่องเนี่ยสายการบินก็จะให้เอกสารสามใบเพิ่มเติมมากับเรานะคะอย่างแรกก็จะเป็น arrival card ของคนต่างชาติอย่างที่สองก็จะเป็น healthy check ว่าเราแบบภายในยี่สิบเอ็ดวันมีไปไหนมาบ้างหรือว่ามีอาการอะไรบ้างหรือเปล่าสุดท้ายก็จะเป็นใบเกี่ยวกับศุลกากรว่าเออเราได้ซื้อของมาจำนวนเงินเยอะกว่าเท่านี้ไหมหรือว่าได้ขนอะไรเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีข้อห้ามก็จะมีสามใบนี้นะคะข้อควรระวังก็คือทั้งสามใบนี้จะมีช่องให้เขียนที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ในทุกใบเลยต้องระวังเขียนให้เหมือนกันทุกๆใบ และไอ้สามอันเนี้ยที่เขียนเหมือนกันน่ะก็ต้องเขียนเหมือนกับที่อยู่และเบอร์โทรที่ติดต่อในใบที่เราขอ K-ETA ด้วยอ่ะแล้วถ้าบางคนคิดว่าเฮ้ยเราแบบย้ายที่พักจากตอนที่เรากดเริ่มกด K-ETA จะเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ คือถ้า K-ETA approve แล้วเนี่ย เรายังสามารถเข้าไปแก้ตรงที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้ แต่ว่าอย่างอื่นคือแก้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ได้แค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วก็จะถือว่า สี่ ใบเอกสารที่จะต้องมีที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์อันเดียวกัน ก็จะมี K-ETA ใบ Arrival Card ของชาวต่างชาติ Healthy Check แล้วก็ใบศุลกากร สี่ ใบนี้ที่อยู่และเบอร์โทรต้องเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นปัญหาตอนผ่านตมได้ คือเดย์ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นปัญหาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม แต่ว่าเนื่องจากเราอะเขียนไปเหมือนกันหมดแล้วตอนผ่านตมก็คือผ่านง่ายมาก ซึ่งจริงๆครั้งนี้เดย์มาอยู่หลายวัน เตรียมคำตอบมาว่าเออทำไมถึงมาอยู่นานขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่ถามมาเลยเลย ในใจก็คือเตรียมคำตอบไว้เยอะมากว่า ถ้าเขาถามเราจะตอบว่าอะไรยังไง แต่อาจจะด้วยเอกสารของเราที่เตรียมไปครบ แล้วก็ข้อมูลในทุกๆใบเนี่ยมันตรงกันหมดเลยด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจตมเขาก็เลยไม่ได้ถามอะไรเราเลย สแกนนิ้วแล้วก็ปั๊มปุ๊บ แล้วเขาก็บอกเราว่า welcome to Korea enjoy your trip อะไรเงี้ย ดังนั้นได้คิดว่าจริงๆตอนเตรียมเอกสารมา มันอาจจะสำคัญมากตรงที่แบบช่องที่อยู่ช่องแบบเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ย ถ้าเรากรอกแบบนี้แล้วอะใน pattern นี้แล้วอะใบอื่นๆก็ควรที่จะกรอกเป็น pattern แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในทวิตเห็นหลายๆคนพูดถึงการกรอก K-ETA ว่าเออกรอกครั้งแรกแล้วไม่ผ่านกรอกครั้งที่สองก็ยังไม่ผ่านแต่ทำไมครั้งที่สามผ่านอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มีคนรู้จักเป็นแบบนั้นอะเหมือนกัน เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เรากับคนที่เรารู้จักเนี่ยสังเกตได้อะก็คือรอบตัวเราคนที่ไม่ผ่านตอนแรกๆอะใช้เวลาในการกรอก K-ETA อะค่อนข้างนานใช้เวลานานกว่าจะไปถึงขั้นสุดท้ายอะไรเงี้ย จริงๆเดียก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่คุยกับคนรู้จักที่กรอก K-ETA มา คนที่ครั้งแรกไม่ผ่านอะคือครั้งแรกเขารู้แล้วอะว่าเขาจะต้องพิมพ์อะไรบ้างใช่ไหมครั้งที่สองอะเขาพิมพ์เร็วขึ้นจริงๆ พิมพ์เร็วขึ้นในแบบอีกหลายนาทีเลย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องใช้เอกสารอะไรตรงไหนกรอกยังไง ครั้งที่สองเขาผ่าน คือครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยเขากรอกเนื้อหาเหมือนกันเด๊ะๆครั้งแรกไม่ approve ครั้งที่สอง approve ก็เลยคิดว่าเอออย่างเดียวที่ต่างกันอะก็คือระยะเวลาในการกรอก ซึ่งอันนี้ก็ไม่ confirm นะคะว่าเออมันจริงหรือเปล่ามันอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็น tips อีกอย่างหนึ่งเนาะว่าถ้าใครจะไปกรอก K-ETA อะแนะนำว่าให้ลองเออเลื่อนๆอ่านดูว่าหลายๆคนหรือว่าคนที่ทำแบบรีวิวเอาไว้ หรือว่าคนที่เขียนเอาไว้ว่าเออจะต้องใช้อะไรในการกรอก K-ETA บ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้กันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย